สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าเอากระบะตัวยกสูงนะคะสีดำแคปออโต้มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกแล้วนะคะ กับใครที่กำลังตามหานะคะ รถกระบะมือ 2 สภาพสวยเกรด A วันนี้จ๊ะจ๋าเอามาให้ชมนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมปี 2019 นะคะ ราคาเพียง 449,000 บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลเมตรเท่านั้น สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ แล้วก็ผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา ถ้าใครอยากได้สนใจกดไลค์กดแชร์ดูรายละเอียดเลยนะคะ ตัวรถสวยๆ คุ้มๆเลยนะคะ FC คันนี้เนาะเป็นรถมือเดียวนะคะ ประวัติศูนย์แน่นอนไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้และที่สำคัญนะคะ สีดำยกสูงนะคะออโต้เนี่ยนะคะนานๆเข้ามาทีนึง และตอนนี้ก็เหลือแค่คันเดียวนะคะ ใครกำลังตามหานะคะ รีบคว้าไว้เลยนะคะ ตัวรถสวยๆเดิมๆนะคะ FC ไม่ว่าจะเป็นโคมหน้านะคะ ตัวเหลี่ยมสันนะคะ ตัวเคปของตัวรถนะคะ รายละเอียดสวยกริบชัดเจน และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าสามารถออกได้ทุกอาชีพ ขอเพียงรายได้ 17,000 บาทขึ้นไปนะคะ หรือว่าลูกค้าไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะ สามารถออกได้ทั้งหมดเลย ออกได้นะคะ ออกง่ายๆเลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็รถอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ตัวรถสวยน่าใช้งานมากนะคะ คนไหนที่ตามหากระบะยกสูงเกียร์ออโต้และเอาไปไว้ทำมาหากินนะคะ ดูรายละเอียดรอบคันที่จะจ๋าให้ชมเลยนะคะ FC ไม่ว่าจะเป็นเรื่องล้อแม็กนะคะอัลลอยสกรู6รูได้ยางปี 2022 เบ้าโช้คช่วงล่างรายละเอียดต่างๆนะคะ สวยสมบูรณ์แบบ และที่สำคัญนะคะ กระจกมองข้างเป็นภาพอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ โลโก้ตรงกลางหรือว่าด้านข้างต่างๆเนี่ยนะคะ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบหมดเลยนะคะ FC ตัวรถสวยกริบมากนะคะ ใครที่ชื่นชอบสีดำใครที่ตามหารถกระบะเกรด A สวยๆ มาเอาไปใช้เลยค่ะนะคะ FC นะคะน้องจ๊ะจ๋าเอามาให้ชมนะคะ หรือว่าจะเอาเป็นรุ่นอื่น 4 ประตูนะคะจ๊ะจ๋าก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดินทางมาหาจ๊ะจ๋าได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ FC นะคะ ใครที่อยากเข้ามาดูรถนะคะ ติดตามนะคะ หรือสนใจเข้ามาเห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋าพอดีนะคะจำไว้เลยนะคะจ๊ะจ๋าเพชรยนต์มีแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้ามีใครแอบอ้างนะคะ หรือว่าบอกว่าเคยทำงานเพชรยนต์ชื่อจ๊ะจ๋าออกไปแล้วนะคะ อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะคะ ถ้าอยากได้รถดีๆโทรหาจ๊ะจ๋าแท็บเบอร์แท็บสีฟ้าด้านล่างได้เลยนะคะ ลูกค้าอ่ะทะเบียน2 พหหีบ 9622 นะ FC นี่ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ รายละเอียดตัวรถท้ายแท้ท้ายเดิมนะคะ โลโก้ต่างๆนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากเห็นนะคะ สภาพรถที่ ว่ามันพร้อมใช้งานนะคะ ถ้ายังไม่มั่นใจก็พาช่างเข้ามาดูได้เนาะจ๋ายินดีแนะนำให้นะคะ ตัวรถสวยมากค่ะท่านผู้ชมนะคะ ยังสามารถจัดฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะคะ ดอกเบี้ยสามารถขอพิเศษได้ถ้าลูกค้านะคะจะพาถ้าลูกค้า นะคะอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษถ้าเครดิตดีๆเดี๋ยวจ๋าจัดให้นะคะนี่โครงสร้างตัวรถสวยๆเดิมๆนะคะตรงแม็กไลเนอร์นะคะสภาพสมบูรณ์แบบนะอันนี้คือให้ดูกันชัดๆเลยนะคะตัวรถสวยมากนะคะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพามาชมในส่วนตัวของ ภายในจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูในซองเลยนะคะ FC พวงมาลัย multifunction นะคะด้านท้ายสวยๆนะคะไม่ใช่ด้านท้ายภายในสวยๆนะคะตัวเบาะนะคะเป็นเบาะผ้าของแท้ของเดิม standard รายละเอียดทุกอย่างนะคะเป็นของ standard โรงงานทั้งหมดเลยค่ะ FC นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยนะคะตัวเป็นเบรกปั้นเป็นคันเร่งนะคะช่องแอร์นะคะรวมไปถึงคอนโซลด้านหน้าสภาพตัวรถสวยๆนะคะเหมาะนะคะกับสภาพรถคุณภาพเกรด A นะคะและที่สำคัญลูกค้านะประหยัดไปเยอะเลยนะคะแล้วคุณภาพรถของเราก็สภาพคัดเกรดตัวน็อตไม่มีขยับนะคะเนี่ยสภาพเดิมๆเลยนะคะตัวนี้สวยนะคะยังไม่ติดจองนะคันนี้นะ ลูกค้ามาดูรถตัวจริงกับจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะตัวน็อตไม่มีขยับแน่นอนแผงประตูสวยใสสะอาดสดนะคะถ้าจ๊ะจ๋ารีวิวไม่ชัดเจนหรือไม่ครบนะคะลูกค้านะคะโทรหาน้องจ๊ะจ๋าแล้วก็ให้น้องจ๊ะจ๋ารีวิวได้เพิ่มเติมเพราะว่าจอดรีวิวในซองเลยนะคะเพราะว่าบริษัทค่อนข้างรถเยอะนะคะแน่นไม่มีพื้นที่จะจอดรีวิวเลย FC นะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้านะคะหัวใจหลักสำคัญพวกห้องเครื่องแล้วก็เครื่องยนต์หรือว่าตัวคานด้านหน้านะคะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ไปดูสภาพเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนนะคะไม่เคยผ่านการแก้ไขหรือยกเครื่องมาใหม่นะคะดูจากรายละเอียดตัวความสวยความสดแล้วก็ความแห้งของเครื่องยนต์นะคะไม่มีรอยซึมไม่มีรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะตัวรถเดิมคานหน้าเดิมน็อตทุกตัวไม่มีขยับนะคะดูจากตัวกิ๊บล็อกของท่อหม้อน้ำนะคะรายละเอียดชัดเจนสวยๆเลยนะคะรายละเอียดสอดคล้องกับเลขไมล์และสอดคล้องกับราคานะคะใครที่กังวลนะคะกลัวนะคะโดนรถย้อมแมวขายนะจ๊ะจ๋าบอกเลยข้อนี้ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะสำหรับการคัดรถของบริษัทเพชรยนต์ดูจากตัวน็อตนะคะยึดโคมไฟนะคะยังไม่มีรอยแกะออกเลยนะคะแล้วก็คานด้านหน้าสภาพสวยเดิมนะคะตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะคานหน้าเดิมทั้งเส้นนะคะสีเดียวกันกับตัวถังรูนะคะทุกอย่างนะคะไม่มีผิดเพี้ยนไม่มีผิดปกตินะคะเพราะฉะนั้นเลยนะคะการดูรถเกรด A นะคะดูจากตัวน็อตคานหน้านี่สำคัญนะคะ FC เนาะอยากให้น้องจ๋าแพนกล้องดูด้านไหนนะคะที่ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะกับน้องจ๋าเพชรยนต์นะคะนี่ตัวน็อตไม่มีแกะแน่นอนค่ะนี่ตัวน็อตนะสภาพเดิมสภาพสวยแล้วก็ฉนวนกันความร้อนไม่มีตกท้องช้างนะคะคันนี้ราคา 449,000 บาทไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลนะคะ FC ถ้าใครอยากเข้ามาชมรถมาสัมผัสทดลองขับนะคะติดตามน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะรถทุกคันของเรา warranty แน่นอนนะคะผ่านการตรวจสอบ274รายการก่อนที่จะนำเข้ามานะคะสนใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดเบอร์โทรหาน้องจ๊ะจ๋านะคะเรามาเอารถสวยๆคุณภาพดีเกรด A เอาไว้ทำมาหากินเอาไว้ใช้ในครอบครัวนะคะสำหรับคนที่อยากได้รถดีมีคุณภาพนะคะต้องกดติดตามไว้เลยสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ